สวัสดีค่ะทุกคน เออ อันนี้อะไรอ่ะเนี่ย เห็นปะ
คือ เอ๊ะคืออะไร
Was gab's Neues? Ah.
ของขวัญ
Äh, sie wollte nur
เรานี่เอ ง
ใช
Happy New Year
่
Ja.
und so. Und sie hat gesagt, dass sie
ดู
มาดูว่ามันคืออะไร
mitfahren mit der
ใช่
Moped nach
อะไร
ทุกคน
äh, Liverpool.
ทุกคน มันคืออันเดิม
Das sage ich schon.
อันนี้
Ja, neun Uhr.
ชื่อเหรอ
ทุกคน
Äh, und
จริงๆอ่ะ เราได้มาแล้วจากซานตาคลอส
ich soll unbedingt die Kekse für die kaufen.
ตั้งสองอันน่ะ
Ah ja.
Mhm.
Krieg nochmal sowas.
Nochmal sowas.
Ja.
Meine Güte, ihr habt aber ein Leben, ey, schon wieder.
น่ารักอ่ะ
อุ๊ยน่ารักอะของอ๋อมอะ
เอ๊ะติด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 
Wahnsinn. Wahnsinn.
ของน่ารักมาก
น่ารัก
เฮ้ยทุกคนตอนเนี้ยเราอยากได้ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้กับตัว secret
ได้ตัวดีเลย
มาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวไหน
เหมือนเดิมเลย
แกะยากอีก
เหมือนเดิมปะ
อืม แกะยากอีก โอ้
ไม่ยอมแกะไหม
ไม่เป็นไร
ต้องแกะลายโดยตกอ่ะ
โอ้แกะยากอีก
นี่ได้ตัวนี้น่ารักเนอะ
อืม แม่ แม่ดูการ์ด เดี๋ยวจะให้แม่ดูการ์ดนะคะ
Mhm.
ถูกแปลกๆค่ะทุกคน มา มาเปิดกัน ได้ตัวอะไรอ่ะ ได้ตัวอะไรอ่ะ
ไปบอกหรอก
เฮ้ย
ออกแล้ว
ทุกคนเราอยากได้ตัวนี้มากกล่องอยู่ไหนอะแม่ เอากล่องมาหน่อย นี่ค่ะทุกคน เกือบได้ secret
แหม
ตัวนี้ เราได้ตัวนี้ เกือบได้ secret เลยค่ะทุกคน
เออ
น่ารักอ่ะแม่
ฮะ
หนูได้นี้ที่แม่อยากได้
ได้
ให้
จริงเหรอ
แม่
อุ้ย
น่ารักอ่ะ
แต่เราแต่เราเป็นตุ๊กตานี้
น่ารัก นี่
อะไร
เรามีอีกสองอันนะคะแป๊บนึงนะ
เฮ้ยพี่เอาเรียนนี้ด้วย
อืม ไม่แขวนได้ไง
ใช่ใส่เสื้อ
แป๊บนึงนะคะ
ตลกอะใส่เสื้ออ่ะดูจะใส่เสื้อไว้โอเคน่ารักอะใส่เสื้อไปดีกว่าเสื้อสิพี่เอาหรูๆ
อืม
ใส่เสื้อไป ขอจำหน่อย น่ารักมาก เฮ้ย เนี่ยนะ มันเปิดได้เนี่ย
ไหน
ดูนะ
อืมมันเปิดได้แล้วมันถอดได้พี่รู้
แต่หนูไม่กล้าขอเลยกลัวหนูใส่ไม่ได้ สวยมาก เราได้พี่ร้านได้สองอันเองใช่ปะ
อืม
มามาพี่ร้านได้สอง น่ารักเนาะ อ่ะ
แล้วนึงนะคะนานหน่อยนานหน่อย
พาเข้าไปดูกับน้อง อ่ะ อะไรอ่ะหกเลยหกเต็ม
นี่ค่ะ
หกเต็มไปหมด หกเต็ม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เป็นสีดำเลยอ่ะ
สั่งมาให้เมื่อไหร่เนี่ย
ให้ปีใหม่
ว้าย
ตั้งแต่ตอนคริสต์มาสนี้
อือสั่งมาสองอันเลยเหรอ แล้ว
ไหน
เนี่ยหนูได้ตัวนี้
อืม เดี๋ยวลองใส่เข้าไปดูสิ ของมันอาจจะไม่พอดี น่ารักไหมคะอ๋อ
น่ารักค่ะ
เอาไว้ห้อยกระเป๋าเรียนนะ
ค่ะ
ขอบคุณเจเลียง
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยใครให้แม่หรือว่าพี่เนิร์ด อย่าบอกนะว่าพี่เนิร์ดจะส่งของให้หนูอีกอ่ะ
พี่เนิร์ดจะส่งให้แต่ว่าพี่เนิร์ดจะส่งเสื้อผ้าให้มั่ง
โทรหาพี่เนิร์ดหน่อย บอกว่าอยากได้อยากได้ Baby Three
ตลกมากพี่เนิร์ดไม่ได้มีตังค์เยอะพี่เนิร์ดซื้ออะไรให้ก็เอาไปเถอะ เดี๋ยวดูสิ
เฮ้ย ไอฟอง
หนูไม่ให้ใครจับทั้งสิ้น แม่ก็ห้ามจับ
น่ารักมากเลยอะ
อืมหนูอยากได้ตัวที่หนูได้จริง หนูไอ้นี่ดี
Ja, ich komm. Ah. Ich weiß das nicht. Oh, ich habe gehört.
ว้าตก โอเค ก็คืออันนี้ของพี่ดา เอ๊ะ
แม่ออกมา
จริงเหรอ
เออ ช่วยค่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคน ดิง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 
แม่ของเปล่า
ก็บอกแล้วว่าแม่อ๋อม
แล้วทำไมไม่เห็นรถแม่ออกเลยอ่ะ
เอาจริงอ่ะ
อืม ดูสิ
พี่พรหรือเปล่า แกยากชะมัด
สงสัยน่าจะพี่พร
โอ้ย
ไม่ กระเด็นเลยอ่ะ
พี่พรไม่นะ เออ เหมือนเสียงแม่อ๋อม อืม
ไม่รู้เลย
ป้าพรเออไม่ใช่พี่พรไม่ใช่ป้าพร
Dankeschön. Oh, wohl. Ja.
แผ่นกล้อง
บ๊ายบายคอส
Weihnachtsmann.
มันโดนเซงตรงนี้
Die dürfen, die, die dürfen das Geld zahlen, die dürfen
ค่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย
Kindchen sehen.
บ๊ายบาย บาย
Haben das ein Video
บาย
gemacht, weil die ihr Kindchen sehen dürfen.
พี่บอกว่าที่ที่นาว่าอยากได้ตัวนี้ใช่ปะ ไปมาพี่เราได้ เป็นน้องฝาแฝดเลย
นี่
เป็นหุ้นน้องฝาแฝด
ฝาแฝดที่ไหนแล้วมันไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ เป็นหนูฝาแฝดเลยเนาะที่มันได้อ่ะ
มันไม่ใช่ฝาแฝด
เอาทำไม เอา
Was hat Deutschland gemacht hier?
อะไรเนี่ย อ่ะ
Die sagen,
อันนี้กระโดดมาตอนไหนอ่ะ
niemand,
อ่ะพี่นา
น่า รักมา
niemand von der, von der Regierung meldet sich halt dagegen.
ก เราชอบ ทั้งสามอันเลย
Weil das Opferschutz ja auch Psychologen und
คนที่ดูคลิปนี้อย่า ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ
so vereinbaren. Die kriegen einen Brief vom Opferschutz, da steht, da steht Telefonnummer drin, wenn die Hilfe brauchen, können die da an, anrufen und so. Keiner kommt dahin.
เราได้ ตัวนี้
Die sagen Rechtsstaaten
บ๊ายบาย บ๊ายบา
die Leiche nicht frei, dürfen.
ย